หลุมก็ขุดแค่นี้นะคะหลุมก็ขุดแค่นี้เราไม่ต้องอะไรมาก เราทำกันแบบง่ายๆนะคะฝรั่งเขาบอกว่าปลูกง่าย เราก็ปลูกกันง่ายๆเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะนี่ นี่คือหลุมที่เราขุดไว้แค่ ลงไปได้นะคะนี่ประมาณนี้ แล้ว เราก็ใช้ปูรดานนะคะโรยก้นหลุม กันแมลงกันมด นี่ แค่นี้ง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกฝรั่งของเรา พี่ลมก็โรยไปเรื่อย ดูดินเรานะคะที่เราใช้กบ เป็นดินเหนียวดินเหนียว แบบนี้ เราไม่ต้องกดเลยมาก เราก็แค่ทำแค่นี้ ฝรั่งไม่ปลูกไม่ยากนะคะปลูกง่ายๆ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะวันนี้ ครอบครัวของเราพากันมาปลูกฝรั่งกิมจู
มือเปื้อนเลย
หนูบอกธรรมดาลูกเวลาเรา ทำอะไรเกี่ยวกับดินมันก็ต้องเปื้อนธรรมชาติวันนี้หนูมะลิ มาช่วยยาฝนปลูก ฝรั่งกิมจู มากันหมดเลยนะคะวันนี้ เป็นกิจกรรมครอบครัวของเรานะคะสำหรับการปลูกฝรั่งตรงนี้พันธุ์ฝรั่งกิมจูนี้เรามาจากบ้านแพ้วนะคะบ้านแพ้วนครปฐม ฝรั่ง จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐมขึ้นชื่อต่อไปนะคะเราจะมาดูฝรั่งโคราชนะคะโคราชนะคะ ฝีมือการปลูกนะคะ ลูกหลานเราทั้งนั้นเลยดูป้าม่วนเนี่ยดูที่
อืม
ยังไงดินมันเป็นยังไง
อืม ดินเหนียวดินเหนียว
ดินมันเป็นก้อนดีเนาะนี่แหละเขาบอกฝรั่งจะหวานกรอบคือแบบนี้แหละดินแบบนี้แหละ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมพี่ลมนี่คือนายทุนใหญ่ของเรานะคะพี่ลมนะคะ
อืม อืมโอเคโอเค
พี่ลม มาดู พี่เมย์นะคะ พี่เมย์คือการตลาดของเรานะคะดูการตลาดสวยๆนะคะนี่
อันไหน หงปอซื้อเราอยู่ตรงไหน
หงเป่าซื้อเราดูปลูกนู่นนี่คือการตลาดของเรานะคะวางไว้เป็นการตลาดนะคะ ฝรั่งเราจะต้องสู้กับราชบุรีให้ได้ฝรั่งโคราชต้องสู้ฝรั่งราชบุรีให้ได้นะป้าเมย์แกแม่เมย์
ป้าเมย์ก็ได้
ป้าเมย์เหรอ
หลานเรียกป้าเมย์
มาหมดเลยนี่เห็นไหม โอ้
รถใครมา
จะมีใครอุดม มาแล้วตัวป่วน <laughs> เดี๋ยว นี่นะคะนี่ ฝรั่งราชบุรีปะทะฝรั่ง โคราชนะคะ อันนี้ ฝรั่งนี้ พันธุ์เราก็มาจากเขตราชบุรีนครปฐมนะคะบ้านแพรวนะคะ เขาบอกฝรั่งขึ้นชื่อเราก็เลยมาที่นี่ ฝรั่งกิมจู ไรฝรั่งกิมจูเมล็ดน้อยเนื้อเยอะ หวานกรอบอร่อยนะคะ กินแล้วมีประโยชน์วันนี้ ผู้ช่วยของเรานะคะ พี่ช่วยของเราผู้ช่วยของเราผู้ช่วยของเรา น้องพุก เอางี้เลยลูก ลงอย่างนี้เลย นี่ คนขุดพี่น้ำ เป็นไงบ้างวันนี้
สบายสบาย
สบายสบายอากาศเย็นๆสบายสบายเนาะ
สบาย
เดี๋ยวเราก็ได้เห็นฝรั่งเรา
แต่ฝรั่งเราสวยก็
100ต้น ดูนะคะนี่ ครอบครัวเรานู่น
เฮ้ยมีไอบอลจูมาด้วย
นู่นค่ะ หนูมาสวัสดีค่ะอยู่กับพี่ฝนช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะวันนี้นะคะวันนี้ครอบครัวของเราจะมาปลูกฝรั่งกิมจูนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งของครอบครัวเรานะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูสถานที่การปลูกฝรั่งกิมจูของเราที่เราสนใจการปลูกมานานแล้วนะคะกับพี่ลมนี่พี่ลมพี่น้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันเลยนุ่นสาวๆนะคะสาวๆนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ วันนี้เราลงทุนสร้างเลยนะคะสำหรับ ตรงนี้มุมนี้นะคะการปลูกฝรั่งมาดูนะคะ นี่คือ ผู้ลงทุนนะคะเถ้าแก่ใหญ่ของเรานะคะพี่ลมนะคะนี่คุณลมนะคะนี่
สู้สู้สู้
<laughs> อันนู้นก็สาวๆนะคะกำลังปลูกกันใหญ่เลยนะคะการตลาดของเรานะคะนี่ป้าเมย์นะคะนู้นอยู่นู้นสาวสวยของเรานะคะ ไปเลยไปดูนะคะจะพามาดูนี่คือฝรั่งกิมจูของเราต้นพันธุ์นะคะเราซื้อมานะคะ3ต้น100นะคะมาจากตลาดบ้านแพ้วนะคะนครปฐมนะคะนี่มาลงที่นี่เลยนะคะ การปลูกของเราไม่ยากนะคะเราก็ขุดหลุมแบบนี้ หลุมแค่พอต้นฝรั่งของเราเนี่ยลงไปได้นะคะลงไปได้ แล้วเราก็โรย ปูระดานนะคะก้นหลุมเพื่อกันมดแมลงนะคะแล้วเราก็จะแกะถุงนี้ออกแล้วเราก็จะหย่อนลงไปแล้วก็เอาดินกลบเลยนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะนู่นตรงมุมนู้นนะคะ สาวๆการตลาดของเรานะคะ สาวๆการตลาดของเรา วันนี้นะคะเราจะปลูก หลาย สายพันธุ์หลักของเรานะคะประมาณ70ต้นคือฝรั่งกิมจู ไส้ขาวนะคะที่รสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะแต่อันนี้ พี่ลม มาบอกหน่อยแล้วนี่ฝรั่งอะไรที่เป็นแบบนี้ บอกกับ
ฝรั่งไส้แดง
บอกมือกล้องหน่อยอะอันนี้คือฝรั่งอะไร
ไส้แดง
ไส้แดง
ไง
พันธุ์อะไร
แตงโม ซีกัว ปาล่า
กี่ต้นกี่ต้น มีกี่ต้น
อันนี้มีสองต้น
ต้นใหญ่มากเลย
แล้วไอ้นั้นเป็น
เราจะลองนะคะอันนี้อะไร
ฟ่อง
ให้พี่ลมนะคะเป็นคนบอกนะ
นี่อันนี้คือฟ่องหงมี
ต้นหงมี
น้ำผึ้งสีชมพูนะคะ
เรามีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะวันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้ ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกัน
แล้วก็ไอ้เล็กๆนี่ก็เหมือนกันเฟิ่งหงมีหมดเลย
นี่นะ แล้วไอ้หงเป่าซื้อเราล่ะ
หงเป่าซื้อกำลังเดินทางมา
หงเป่าซื้อกำลังเดินทางมานะคะอันนี้คือที่เราจะลงบริเวณนี้นะคะ 100 กว่าต้นนะคะ
เหลืออีกสองสายพันธุ์ที่ยังไม่ได้มาคือ หงเป่าสือกับหงจ้วนหงจ้วนสือ
ของต้วนนะคะ ดังนั้นก็คือเราจะมีทั้งหมดประมาณ5สายพันธุ์นะคะสายพันธุ์ตรงนี้ซึ่ง เพื่อนๆนะคะหรือใครที่สนใจอยากกินฝรั่งแถวโคราชเรานะคะอยู่เราปลูกที่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะหรือเมืองโคราชเมืองย่าโมของเรานั่นเองนะคะเราอยู่ที่บ้านเฉลียงนะคะบ้านเฉลียงนะคะซึ่งเป็น หมู่บ้านอำเภอที่ชอบการเกษตรมากตอนนี้เราก็สนใจปลูกฝรั่งนี่มาดูนะคะนี่คือ การตลาดของเรามาลงมือเองเลยนะคะการตลาดของเรามาลงมือเองเลยนี่ปลูกยังไงมาดูนะคะ อย่างที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้นี่นะคะ
นี่อันนี้ลึกไปไหมนี่
อย่างที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้นี้นะคะ
มาดูหลุมนี่นี่ ไม่ลึกใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
เอาถุงออก
เอาถุงออกอ่ะเอาการตลาดบอกที่เอาถุงออก
คือถุง เอาถุงออกค่ะแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการเก็บถุงก็เก็บเอาถุงใส่ถุงพลาสติกแล้วก็หิ้วตามหลุมไป
ไม่เป็นไร อยู่ตามหลุมไป
<laughs> มันจะเสียรอบเวลามาเก็บอีกรอบนึง
นี่นะคะ
ผมนะ
แบบนี้เลย เราก็จะปลูกกันแบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็ถุงเราก็จะเก็บไปด้วยนะคะนี่
อันใหญ่ไทยสูนี่
สำหรับ
นี่ไปพ้นนี่
การปลูกฝรั่งของเรา เราไม่ใช่ว่าเราเพิ่งปลูกกันนะคะเราลองกันแล้วดูนะคะตากล้องไปดูหน่อยนู่นนั่นคือหงเป่าสือนะคะที่เราปลูกอยู่บนครัวนู้นน่ะเราได้ กินแล้วเหลือกินเราได้ขายอีกแล้วก็ ที่ดินของเรานะคะถือว่า ฝรั่งเราเนี่ยกรอบหวานอร่อยมากเราก็เลยตรงนี้เป็นที่ ดินเปล่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเป็นอะไรนะป่าทูบใช่ไหม เป็นป่าทูบแล้วเลยขุดยกล่องขึ้นมาแบบนี้เราก็ปลูกฝรั่ง นะเพื่อจะให้เป็นกิจกรรมครอบครัวของเราเพื่อให้ เราอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมพี่เมย์ เพื่อให้เราอยู่กับธรรมชาติจากเราเนี่ยอายุเยอะพี่ลมพี่น้ำพี่นางนะคะที่ อายุเยอะแล้วย่างเข้าเลข จะย่างเข้าเลข60แล้ว <laughs> เราต้องการอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมป้าม่วน นี่นะคะป้าม่วนก็เหมือนกันนะคะอายุเราใกล้เคียงกันเรียงกันมาเลยนะคะ เราก็อยากอยู่กับธรรมชาติตรงนี้เพื่อให้เรามีอายุสัก100 ปีใช่ไหมป้าม่วน
โอ้ไม่ถึงหรอก
<laughs> ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะถ้าเกิด สนใจการปลูกฝรั่งนะคะติดตามเราเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาอัปเดต การปลูกฝรั่งของเราอันนี้เพิ่งเริ่มปลูกนะคะเริ่มปลูกแล้วเราจะมีวิธีการใส่ปุ๋ยรดน้ำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะนี่คือระบบน้ำของเราเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะไปไหนกันลูก ฮะแม่หนูไปไหนลูก อ๋อเดินดีๆลูกเดินดีไม่เจ็บคนเก่ง มารู้จับพี่หน่อยลูก จับพี่ลีหน่อยเร็ว ไม่เป็นไรลูกดินเป็นดินนิ่มลูกดินนิ่มมา ลุกขึ้นมาลูกคนเก่งมา คนเก่งคนเก่งลูกนี่ไปดูแม่เมย์นะลูกนะหนุนแม่เมย์ ปลูกฝรั่ง นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ากิจกรรมครอบครัวนะคะวันหยุดวันนี้วันที่5นะคะวันที่5มกราคมพ.ศ. 2568นะคะเราก็มาทำกิจกรรมครอบครัวโดยการปลูกฝรั่งกิมจู
เฟื่องมี คนจะรวยช่วยไม่ได้ค่ะ
<laughs> ปลูกวันเดียวไง
ปลูกวันเดียวออกดอกเลยค่ะ
ออกดอกเลย
<laughs> คนจะรวยช่วยไม่ได้
คนจะรวยช่วยไม่ได้ <laughs> มุมนี้ นี่ มุมนี้เราจะปลูกพี่ลมตรงนี้ปลูกอะไรนะมุมนี้
หงจ้วน
ฝรั่ง หงจ้วนใช่ไหมหงจ้วน
หงจ้วนสือ
หงจ้วนสือ
กับหงจ้วนสือหงเป่าสือ
ถ้าแกคิดว่าใช่ไอ้พวกมันมาก็ง่ายแก่เก่งไง
อ๋อตรงนี้เนาะ
ทกทาง
แล้วก็ที่จะมาจะมี
โอ้ย
กิมจูแดงเบอร์ 3กับเบอร์ 5
อ๋อ เราจะมีหลายสายพันธุ์แล้วเนาะ
เดี๋ยว
ถ้าเขตคอนบุรีนะคะอยากกินฝรั่งหลายสายพันธุ์มาที่นี่ได้เลยเนี่ย
มาดู มันว่า
สวนเกษตรดินน้ำลมฝนนะคะ ตั้งอยู่ที่ บ้านเฉลียง อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
เวลาฝนตก เลยรู้สึกเลย
เดี๋ยวก่อนให้พี่ฟุกก่อนพี่ฟุกจะพาโต๊ะ สะพานเขาทำแค่ค้าใจนี่เขาหน่อยเนาะ ไม่ใช่อ้อมดี หน่อยไปเอาผ้าไปกินกันไป เนี่ยต้นเนี่ย
ต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้ทลายทั้งคนน่ะเนาะ
โอเค
พี่น้ำ เป็นไงบ้างวันนี้ เสร็จแล้ว นะ
พี่น้ำมาดู
ไม่ถึง2 ชั่วโมง
คุ้มเท่าแก่ใหญ่
พี่ๆน้องๆช่วยกัน
เท่าแก่ใหญ่ใส่หัวปลารส
สับแก่ใหญ่ มาดูคนดู อันนี้เราต่อ ระบบน้ำไว้ตรงกลาง
อะไรไหนถุงพอกินที่ตะวันออกนี่
อันนี้ เราก็มาเปิด อย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูอันนี้คือเรากำลังติดตั้งระบบน้ำโดย พี่ตุ่นของเรา ผู้ดูแลระบบน้ำ
ไปเลยนะ
โอ้มะพร้าวเราก็มีกินนุ่นคนหามะพร้าวไปให้กิน ระบบน้ำ หัวเราะ
รู้ได้พาผัวคุยยัง
เห็นไหมนู่นไง มีไง
พาพี่เหมือนกัน
ยัง อันนี้คือคนวางระบบน้ำนะคะนี่พี่ลมพี่น้ำคนไหนพี่ลม พี่ลมพี่น้ำ
พี่นามกำลังแย่
พี่น้ำกำลังแย่นะอันนั้นคือพี่ตุ่นพี่ฝนก็คือคนถ่าย
เนียนเปิด
ดินน้ำลมฝนนะคะวันนี้เรามาแค่ ลมนะคะน้ำ
เอาดูสิ
นี่ลมนี่น้ำ
เปิดจะปิดตัวเองดู
นี่ฝนนะคะ นี่วันนี้เรามา
อันนี้ ไม่ใช่ปัญหา
ปลูกฝรั่งกัน ส่วนพี่นางอยู่บ้านนะคะไม่มีคนเฝ้าบ้าน
ฮัลโหล
กิจกรรมต่อมานะคะเป็นการนำฟางข้าวที่ในทุ่งนานะคะมา ปกหน้าดิน มาดูหนูมะลิทำ เอาปกหน้าดินใช่ไหมลูก ใช่ หนูมะลิก็อยากช่วย ไออยู่ก็ยังช่วยอยากมาช่วยย่า นี่ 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 ไหนเอาม้วนไหนกบยังไง
โอเคกบ
นี่ทางนี้ทางนี้ เอาม้วนสาธิตหน่อยเร็ว นี่ เอาฟาง
ฟางกบรอบๆเพื่อความชุ่มชื้น
กบรอบๆเนาะ รักษาหน้าดินชุ่มชื้นหน้าดินเนาะ
ได้
เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยระบบน้ำใช่ไหมป้าวันระบบน้ำเราก็ต่อไปแล้วนี่ ก็
โจ้เซ็ตแล้วนี่ปู่
แค่นี้
แค่นี้
เราต้องเอาอะไร กบไหมมันจะปิวไหม
เอาดิน
อ่ะเรามีก้อนดิน
ก้อนดิน โอ้ก้อนดินก็ โอ้หายาก
ดูก้อนนี้ ดูก้อนใหญ่เบิกเอฟเลยอย่างนี้เลย
โอ้โห
นี่
โอเค
ภารกิจคุมฟางนะคะก็เสร็จลงแล้ว กับผู้ช่วยของเรา ตรงนี้ น้องปุ๊กนะคะกับป้าม่วน โอ้ผมฟางอย่างงามเลยเฮ อย่างนู้นก็ระบบน้ำกำลังต่อกัน สำหรับปีนี้นะคะปี 2568 ต้นปีนะคะวันนี้วันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2568 เราก็มีการขุดโคก เพื่อจะปลูกฝรั่งเราทำโคกฝรั่งกันนะคะสำหรับปีนี้ตอนนี้กำลังต่อระบบน้ำอยู่ฝรั่งก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีที่แล้วที่ถ้าเพื่อนๆดูเราทำอะไรเราทำโคกทุเรียนปลูกทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีนี้เรามาทำโคกฝรั่ง ที่ของเราอย่างที่บอกนะคะ ครอบครัวดินน้ำลมฝนเราจะ ทำเกษตรผสมผสานนะคะตรงบริเวณนี้ เราไม่ได้ปลูกข้าวแล้วก็มาปรับดินทำโคกฝรั่งตรงนู้นก็เป็นนาข้าวของเราอยู่นะคะ อันนี้คือเราก็มาเดินระบบน้ำท่อยาวอย่างนู้นเลยระบบน้ำ ต่อมาหาฝรั่งก็ปลูกแล้วก็เอาฟางคลุม ระยะห่างของต้น3 เมตร อันนี้เราก็สลับฟันปลาเพราะโคกทุเรียนของเราเราทำความกว้างประมาณนี้นะคะ ระบบน้ำ กิจกรรมปีนี้ทำโคกฝรั่งปลูก หลากหลายสายพันธุ์นะคะ มาดูว่าเจ้าหน้าที่ ต่อระบบน้ำ
มันยังมีหัวเดินใส่ไม่ได้เนี่ย
อันนี้ประมวล ไหน มืออาชีพนี่ ต่อไปแล้ว แล้วก็หมุน
อืม
นี่คือคนพาทำ
กันไกลใหญ่ๆไป
พี่ลมกับพี่น้ำ ช่วยกัน อย่างนี้
ไอ้คนยกอันนี้มาให้ทีเด้อ
เป็นไง สองคน หันมาหน่อยเร็ว แข็งขัน อ้าวไป
ทั้งนู้นเดี๋ยวคือมันเยียงๆกันเลย
เบี่ยงหากันนะ
เปิดเลยใช่ไหม
ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำนะคะ นี่คือระบบน้ำของเรา ยาวไปนู่น เปิดน้ำไว้แล้วก็ รดอย่างนี้เลย ช่วงแรกๆนะคะเราก็จะรดให้ชุ่มไปก่อนเลย เพื่อเซตระบบเพื่อเซตหน้าดิน เราปลูกอย่างเดียวนะคะเรายังไม่มีการใส่ปุ๋ย ให้ครบ1 เดือนเราจะมาบำรุง ต้นโดยการใส่ปุ๋ย อันนี้เราก็ได้พันธุ์มาเราก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำสวนเกษตรผสมผสานของครอบครัวเราด้วยนะคะ ไปแล้ว
กลับบ้าน
กลับกันแล้วใช่ไหมหนูมะลิ
กลับบ้านกันแล้ว
มะลิทำงี้ลูก
ลายมือใครอ่ะ
ในมือไม่รู้
ไม่รู้ไม่ไป มันลูกแม่ทำไม มันน่ากลัวอยู่ น่ากลัวเหรอ อ๋อแล้วพ่อจะเล่นแบบนี้
เสร็จภารกิจวันนี้กันแล้วนะคะ ทั้งหนูมะลิกับมารุ กลับกันแล้ว กิจกรรมวันหยุด ก็
ไม่โดนหัว
ลงแล้ว เดี๋ยวมาพบกันกับเราอีกรอบหนึ่งนะคะกับการเกี่ยวข้าวโพดแปลงนี้